รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและคณะให้กำลังใจผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่เรือนจำจังหวัดมหาสารคามนายธรรมนูญแก้วคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้พบปะและให้กำลังใจผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามโดยมอบของใช้เด็กอ่อนให้แก่เด็กติดมารดาในแดนหญิงโดยมีส่วนหน้าส่วนราชการจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมนะคะมีนายมงคลจันทจรผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดมหาสารคามพร้อมเจ้าหน้าที่เรือนจำให้การต้อนรับนายมงคลจันทจรผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าในช่วงของชีวิตทุกคนย่อมเคยทำผิดพลาดได้ซึ่งมีความผิดที่แตกต่างกันออกไปอยู่ที่ว่าจะทำความผิดซ้ำหรือไม่และเมื่อพลาดแล้วรู้ตัวก็สามารถกลับใจได้ซึ่งต้องให้กำลังใจในการใช้ชีวิตในตอนนี้จึงต้องมีการคิดทบทวนเรื่องราวของชีวิตที่ผ่านมาว่าได้ทำลงไปทั้งดีและไม่ดีโดยไม่อยากให้กลับไปทำสิ่งที่ไม่ดีอีกเพราะมีคนที่รักรอเราอยู่ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้รับในเรือนจำนำไปใช้เมื่อพ้นโทษออกไปใช้ชีวิตภายนอกก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระพร้อมทั้งขอให้ผู้ต้องขังหญิงสัญญาว่าเมื่อกลับออกไปใช้ชีวิตภายนอกแล้วจะเป็นคนดีของสังคมซึ่งสังคมพร้อมที่จะให้โอกาสกับผู้ต้องขังเสมอสำหรับการมาเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามครั้งนี้ถือเป็นการแบ่งปันความสุขและกำลังใจให้กับผู้ต้องขังหญิงซึ่งคณะที่มาในวันนี้ต่างก็มีรอยยิ้มและมีความสุขที่ได้แบ่งปันกำลังใจให้กับผู้ต้องขังหญิงทุกคนให้มีขวัญและกำลังใจในการประพฤติดีสามารถอยู่ร่วมกับสังคมภายนอกได้อย่างปกติสุขหลังพ้นโทษและให้ผู้ต้องขังรู้สึกว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งจากสังคมภายนอก